อบเอกสารหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับนายวิระศักดิ์ โตวังจรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมทั้งภาพและคลิปเสียงที่นำเสนอต่อท่าน ตามที่สัญญาไว้ว่าจะเปิดคลิปเสียงให้ สื่อมวลชนทุกท่านฟัง ตอนนี้ใครที่ไม่ได้ยินเสียงชัดเจนยังไงช่วยแจ้งเข้ามาด้วยนะคะ คลิปเสียง
เอามาใกล้ๆ
ชัดไหมเอ่ย ค่ะ คนไหนที่ไม่ได้ยินเสียงชัดเจนก็ confirm ด้วยนะคะ ช่วยแจ้งเข้ามาด้วยว่าได้ยินเสียงแหวนชัดเจนหรือไม่ จากวินาทีนี้ไปจะเป็นคลิปเสียงสำคัญที่แหวนจะฝากบันทึกไว้ในโลกโซเชียลแล้วก็สื่อต่างๆ ทั่วประเทศทั่วโลกว่าคลิปเสียงนี้เนี่ยจะเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ของเพื่อนทั้งหมด 16 คน ที่อยู่ในเรือนจำก็ดีที่ประกันตัวออกมาต่อสู้คดี นี่คือเสียงของนายใหญ่พัทยาหรือวีระศักดิ์โตวังจร ฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
ฮัลโหลคะ
ครับว่าไงคือว่ายังไงเข้าใจไหม
อ๋ออันนี้เบอร์คุณใหญ่พัทยาใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับผม
อ๋อที่โทรมานี่ก็เป็นคนโทรมาเองใช่ไหม
ถูกต้องตัวจริงเลยเสียงจริงเลยเพราะผมก็ไม่ได้ยินจริงๆครับถ้าคนเดียวเลยผม ตรงนะ
อือฮึ
มันจะเสียกระบวนการของน้องมันจะเสียเราออกมาดูแลน้องๆกันนะ จริงๆอ่ะเรื่องทั้งหมดแต่คุณนะคุณจะไม่เข้าใจสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเป็นความจริงทุกอย่างเพราะผม
อืม อือฮึ
ผ่านการ สอบสวน อย่างมาแล้ว ผ่านการตรวจสอบมาหมดแล้ว
อือฮึ อ่าฮะ
ไม่งั้นผมมายืนตรงนี้ไม่ได้หรอกผมต้องเป็นผู้ใหญ่ดูแลพวกเรานี่แหละทีมงานใน ทางผู้ใหญ่ทางฝ่ายเรานี่แหละ
อืมผู้ใหญ่ฝ่ายเรานี่ใครอ่ะ
ผมจะไม่จำเป็นต้องบอกคุณแต่คุณเชื่อหรือว่าผมเป็นคนดูแลผม อยู่ในกระบวนการผู้ลี้ภัยเหมือนกัน
อืม
นะ
เอาถ้าพี่อยู่ในขบวนการผู้ลี้ภัยแล้วทำไมพี่ไปอยู่เมืองไทยได้อะคะคนอื่นเขาไม่เห็นเข้ามาเมืองไทยได้เลยหนูงงมากเลย
คุณรู้ได้ไงเขาเข้ามากันหลายคนแล้วแต่เขาเข้ามาแบบไม่ได้แบบเปิดตัวเขาก็อยู่ในม็อบ
อืมอย่างสารวัตรอย่างสารวัตรเสงี่ยมอ่ะพี่รู้จักสารวัตรเสงี่ยมไหมที่เป็นข่าวอยู่เร็วๆเนี้ย
แต่เขาไม่รู้จักไม่
เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาเออสารวัตรเสงี่ยมเข้ามาอีก2
ตลอดอย่างเงี้ย
วันคดีแกจะหมดอายุความแกยังโดนจับเลย สารวัตรเสงี่ยมอ่ะ
เรียกเลยนะ
สารวัตรเสงี่ยมสำราญรัตน์อ่ะเขาก็ลี้ภัยเหมือนกันนะเขาเข้ามาอยู่เมืองไทยน่ะอีก2 วันอ่ะ
ท่าน ประเทศกันนั่นเขาระดับแกนนำครับเราผมมันแค่ตัวเล็กๆตัวหนึ่งก็แค่หมายเรียกคสช.ให้ไปรายงานตัว
อือฮึ
ในเรื่องระเบิดนี่มันเป็นเรื่องที่ว่า มันเป็นข่าวที่ว่าส่งเสริมเศรษฐกิจผมก็บอกแล้วผมแค่เอาระเบิดไปให้เขาผมไม่ได้อยู่ในงานผมไม่ได้ไปขว้างกับเขาผมไม่ได้ ไปขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับมอเตอร์ไซค์ให้เขา
อืม
นั่นคือเหตุผลทำไมผมถึงไม่โดนเพราะว่าผมแค่เอาไปส่งของแล้วผมก็เดินข้ามกลับไปประเทศลาว
อ๋อ ถ้าโดยกฎหมายแล้วถ้าโดยกฎหมายแล้วอย่างนี้ก็ไม่ผิดใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวกัน อ้าว ผมจะผิดยังไงผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไงถ้าคือเอาเรื่องจริงก็คือผมไม่ได้เกี่ยวแล้วผมปฏิเสธเรื่องผมไม่ได้มาส่งของ แต่จริงๆผมส่งผมยอมรับผมมาส่งเพราะผมเอาให้พี่น้องด้วยกันนะ
อืม เออแล้วพี่รู้จักกับแหวนไหมอ่ะ
ไม่เคยเจอกันเลยแต่ว่าเคยเจอกันแต่ว่ามีคุณปุ๊กอะไรที่เล่าให้ฟังผมก็ไม่ได้สนใจนะเพราะเรื่องของคุณระหว่างพยาบาลของคุณกับพีจีผมบอกตรงว่ามัน ฟังแล้วมันเป็นเรื่องแบบไม่น่าเป็นเรื่องไร้สาระมันน่าจะ
ไม่ใช่คือในคดีปาระเบิดเนี่ยเอากันในคดีปาระเบิดคุณอย่านอกเรื่อง ในคดีปาระเบิดเนี่ยที่คุณเอาระเบิดไปส่งให้เขาเนี่ย คุณเอาไปส่งให้ใครแล้วคุณรู้จักแหวนไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักกับแหวน เออแล้วคุณเอาระเบิดไปส่งให้ใครล่ะ
แหวน ไอ้มหาหิตไง
เออแล้วแหวนมันไปโดนคดีได้ยังไงล่ะทีนี้อ่ะงง
ผมไม่ทราบไงเรื่องนี้ผมไปโดนคดีเรื่องกับแหวนไม่ทราบ
เออ
เพราะตอนนี้ผมทำงานอยู่แล้วผมไม่รู้เลยว่ามีคนแหวนอยู่ด้วยแล้วมันเป็นพวก
อืม
เรื่องนี้ผมก็ต้องเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาโยงไป
อืมก็คือให้ไปจบที่ชั้นตำรวจ
ว่าไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าตำรวจเขาอาจจะโยงไปก็ได้เพราะว่าเขาจ้องจะเล่นงานพวกเราอยู่แล้ว
อืม อ๋อค่ะ
ผมไม่ทราบจริงว่ามีคุณแหวนอยู่ด้วยผมไม่ได้เคยรู้จักคุณแหวนแต่ที่ผมไปเจอก็มีแค่มหากับไอ้ณัฐพรไอ้ณัฐพัฒน์น่ะ
อ๋อ อือฮึ อืม
นั่นคือลูกน้องผมณัฐพัฒน์เคยทำงานทีมเดียวกับผม
โอเค อืมอืมอืม
ก็คือทุกอย่างอ่ะมันมีที่มาที่ไปถ้าได้คุยกันจริงๆอ่ะเราไปคุยต่อหน้าผู้ใหญ่ในพรรคดีกว่าเขาจะเห็น
อืม อื มโอ้อันนี้หนูไม่รู้จักใครในพรรคเลยพี่หนูทำงาน
เขาไม่ ครับ
อาสาของหนูหนูก็ไม่ได้รู้จักใครเลยหนูก็อยู่ด้วยแรงของหนูเอง
ไม่ต้องผมชื่นชมนะคุณแหวนนะ โอเคอันนี้ผมชื่นชมคุณแหวนคุณก็ตัวดีคนหนึ่งแต่คุณ
อืม อืม
ก็ไม่ได้รู้จักอะไรผมก็ได้ยินเรื่องราวพูดมา
อืม
ว่าเขา
แหวนต่อสู้ปี53มาจนปัจจุบันแหวนไม่เคยอาศัยใครเลยต่อสู้มาด้วยตัวของตัวเองคือตัวเองถูกกระทำยังไง
ใช่ เข้าใจ
เราก็เอาเรื่องจริงออกมาเปิดเผยต่อสังคมโดยที่ไม่มีองค์กรอะไรใดๆมารองรับเลยแม้กระทั่งสิทธิมนุษยชนหรือว่าพรรคการเมืองอะไรใดๆต่างๆไม่มีใครรองรับจนไปติดคุก3 ปี 6 เดือนถ้าแหวนมีผู้ใหญ่ดูแลแหวนไม่ติดคุกนานถึง3 ปี 6 เดือนพี่คิดแค่นี้ แหวนไม่รู้จักใครแล้วออกมาก็ยังไม่มีใครดูแล ที่มาทำงานอาสาตรงนี้เพราะว่าเราเห็นในความไม่ถูกต้องเราทนไม่ได้ที่จะต้องเห็นเด็กๆต้องมาถูกกระทำอย่างเราเรารับไม่ได้เราจึงออกมายืนตรงนี้
แล้วผมก็ถึงบอกว่า
อืม
กับผมนั้นไม่ได้ต่างกันนะผมเลยนะ
อืมแตกต่างค่ะเราแตกต่างกันค่ะคุณใหญ่เราแตกต่างกันมาก
ไม่ จะแตกต่างกันแล้วแต่ทีเนี้ย
อือฮึ
การเดินการหน้าที่ของแต่ละคนมันแตกต่างกัน ผมมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งผมดูแลแกนนำมาตลอดผมเป็นชุดที่อยู่ในใกล้ชิดแกนนำมาตลอด
อืม อืม ค่ะ
ถ้าผมคนเดียวที่โดนจับลูกทีมทุกคนโดนจับแต่ทุกวันนี้ลูกทีมผมไม่มีใครโดนจับเพราะผมต้องลี้ภัยผมต้องหนีผมไม่ยอมที่จะติดคุก
อืม
ไม่ยอมที่จะไปรายงานตัว ถ้าผมไปรายงานตัวทุกคนโดนจริงๆเพราะยังไงมันก็ต้องเค้นเอารายชื่อกาดทุกคน
อืม อืม
เพราะผมเป็นหัวหน้ากาดอยู่ในส่วนกลางอยู่เวที แกนนำเลย ก็พูดกันดูแลแกนนำในเวทีทุกอย่างคนจะเข้าออกต้องผ่านผมหมด
อืม โอเคพี่พอดีหนูมีลูกค้ามารับของแค่นี้ก่อนเพราะหนูจะส่งเครื่อง
ก็บอก ไม่ คุณแผนต้องลบโพสต์ต้องลบโพสต์ครับ
อ๋อ
เรามาคุยกัน
อือฮึถ้าจะลบโพสต์หนูขอเหตุผลดีๆก่อนค่ะพี่หนูขอเหตุผลที่มันดีกว่านี้ก่อนค่ะหนูขอคิดก่อนนะ ขอคิดให้มากเลย
เหตุผลที่ คุณคิดให้มากแล้วกันแต่ผมบอกตรงๆว่า
อืม อือฮึ
สาบานได้ว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นความจริงแล้วผมไม่ได้มาแก้ตัวอะไรทั้งสิ้นนะ
อือฮึ
ผมออกมาด้วยก็คือหัวใจเดียวกันคือมาดูแลผมพวกน้องๆถ้าคุณจะเข้าใจจริงคุณไปดูโพสต์ที่ผมโพสต์ตลอด
อ๋อ อือฮึ
ไม่เคยอ่านกล่าวหาโจมตีใครที่แต่ผม
อือฮึ
พูดน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมคนเราต่อสู้มานานขนาดนี้กับพี่น้องกันเราไม่ได้
อือฮึ อ๋อ
ท้อแท้เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนะแต่เราท้อแท้เพราะฝ่ายเดียวจริงๆเพราะว่า
ค่ะ อือฮึแต่หนูไม่เคยโพสต์น้อยเนื้อต่ำใจอะไรหนูโพสต์แต่ความจริงค่ะพี่
อันนี้ก็โพสต์ตามความจริง
ขอบคุณนะคะ
แล้วคุณก็ไปฟังความจริงที่ผมโพสต์ คุณจะ
ค่ะ นี่ก็เป็นคลิปเสียงที่นายใหญ่พัทยาหรือวีระศักดิ์โตวังจร โทรมาเพื่อที่จะ บอกให้แหวนลบโพสต์ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากการข่มขู่ใดๆเลยวันนี้ท่านอธิบดี DSI ท่านก็รับเรื่องแล้วนะคะอยู่ในความดูแลของท่านถ้าหากแหวนเป็นอะไรไปจากวันนี้จากวินาทีนี้หากแหวนมีอันเป็นไป ก็มีอยู่คนเดียวคือนายใหญ่พัทยา และ ทีมงานของเขา หากเขาจะใช้ กฎหมู่หรือใช้กฎหมายใต้ดินทำลายแหวนเขาสามารถทำได้ เขาสามารถจับกุมอุ้มหายและทำให้แหวนสูญหายไปจากโลกใบนี้ได้ สิ่งที่จะโปรเทคแหวนไว้ได้ก็คือพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องที่อยู่ทั่วประเทศทั่วโลกตรงนี้ แหวนหวังใจว่าแหวนจะได้รับ ความเมตตาจากเพื่อนๆทุกท่านและผู้ใหญ่ในบ้านเมืองและหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าท่านวิจารณ์จดแตงและท่านศิวรา จะติดตามจะเร่งรัดติดตามจับกุมนายวิรศักดิ์โตวังจรผู้ต้องหาใน คดีปาระเบิดหน้าศาลอาญาเหตุเกิดเมื่อ 7 มีนา 58 ปัจจุบันสืบคดีในศาลชั้นต้นย้ายจากศาลทหารมาที่ศาลพลเรือนสืบคดีอยู่ในศาลชั้นต้นคดียังไม่คืบหน้าไปไหนนะคะตรงนี้แหวนอยากจะวิงวอนให้คุณวีรศักดิ์โตวังจรนั้นมามอบตัวและต่อสู้คดีในชั้นศาลตามกฎหมายอย่าเย้ยฟ้าท้ากฎหมายโดยที่ท่านเหยียบเพื่อนหลากหลายวิญญาณและชีวิตที่บริสุทธิ์อีกหลายคนตรงนี้แหวนขอฝากไว้เพียงสั้นๆความเป็นธรรม มันต้องมีอยู่จริง ชีวิตคนต้องมีค่าเท่ากันทุกคน ความเท่าเทียมด้านเสรีภาพเสมอภาคและพลภาคต้องมีในประชาชนคนไทยทุกคนโดยเท่าเทียม ขอให้ความเป็นธรรมนั้นมีอยู่จริง ขอบพระคุณมากค่ะ